สวัสดีครับ นี่คือ TV 360 องศาเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับผมธนินวัฒน์พัฒนาวีรคุณนะครับวันนี้เราจะมาติดตามความเป็นไปภูมิภาคเอเชียครับ เอเชียสัปดาห์นี้กลับมาปั่นป่วนจากสภาพอากาศที่แปรปรวนอีกครั้งโฟกัสสำคัญจึงเน้นอยู่ในฝั่งเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับจากกราฟิกข้อมูลอากาศครอบครัวข่าวสามฟ้าเอเชียตอนนี้กำลังถูกปกคลุมไปด้วยความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงที่แผ่ออกมาจากประเทศจีนครับทิศทางมุ่งหน้าลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกเป็นส่วนใหญ่ขณะที่ประเทศฟิลิปปินส์นั้นมีพายุโซนร้อนฮากุปิดความเร็วลมศูนย์กลางตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงขวางมวลเย็นด้านนี้อยู่นะครับความกดอากาศสูงที่แผ่ออกมานะครับทำให้เกิดพายุหิมะรุนแรงกระหน่ำชายฝั่งด้านทะเลญี่ปุ่นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับแต่เรื่องของความเย็นยังมีอยู่ครับอย่างกรุงโตเกียวอุณหภูมิต่ำสุดใกล้เคียงจุดเยือกแข็งไม่ต้องพูดถึงปักกิ่งและโซลนะครับต่ำสุดนั้นติดลบหกองศาไปแล้วส่วนจีนตอนใต้สุดสัปดาห์จะเข้าสู่โหมดของอากาศหนาวครับมาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขณะนี้ศูนย์กลางพายุโซนร้อนฮากุปิดนั้นได้อยู่ห่างลงมาทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงมะนิลา แปดสิบ กิโลเมตรครับเป้าหมายต่อไปคาดว่าจะขึ้นฝั่งเวียดนามตอนใต้ก่อนเช้าวันศุกร์นี้กรมอุตุนิยมวิทยาของไทยยืนยันนะครับฮากุปิดจะไม่มีผลกับสภาพอากาศของไทยครับมาดูโซน เอ อี ซี นะครับวันนี้จึงเย็นสุดอยู่ที่กรุงฮานอย สิบหก องศาใต้ไทยลงไปนะครับมีฝนตามหน้าฝนปกติขณะที่การเจาะลึกลักษณะอากาศไทยอยู่ที่การติดตามความเคลื่อนไหวของความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนในระยะนี้ครับ วันนี้ครับความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นจากจีนยังแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเช้าพรุ่งนี้ต่ำสุดจะอยู่ที่ภาคเหนืออีสานครับ สิบแปด องศายอดดอยภาคเหนือจะต่ำสุด เก้า องศาคอยติดตามตั้งแต่วันศุกร์นี้ครับประเทศไทยตอนบนจะกลับมาเย็นลงชัดเจน สองถึงสาม องศาและมีลมแรงนะครับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนกระจายครับวันนี้เน้นๆอยู่ที่สุราษฎร์ธานีลงไปนะครับส่วนคลื่นตั้งแต่นครลงไปนั้นสูง สอง เมตรเดินเรือระวังนะครับแต่ฝั่งอันดามันอากาศสดใสรับไฮซีซั่นการท่องเที่ยวครับ เรามาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือ TV สามร้อยสิบองศาครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน